안녕하세요 สวัสดีค่ะ เรียนภาษาเกาหลีกับโรงเรียนแม้นศรีกรุงเทพโดยอาจารย์แอนค่ะ วันนี้อาจารย์ก็มีข้อสอบการฟัง EPS-TOPIK 듣기มาฝากกันนะคะ แต่ใน part นี้จะเป็นการฟังแล้วก็เลือกคำตอบที่ตรงกับภาพนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์สิ่งของค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลองไปทำข้อสอบ part นี้นะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ นั่นก็คือตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกหรือว่า choice นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องจำนะคะว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยพูดภาษาเกาหลีว่าอะไรนะคะ ข้อหนึ่งว่า 일 ข้อสองนะคะก็คือ 이 ข้อสามนะคะ 삼 แล้วก็ข้อสี่นะคะ อ่านว่า 사 สิ่งที่เราจะได้ยินก็คือ 일 หรือว่า 일번 ข้อหนึ่ง 이 หรือว่า 이번 อันนี้คือข้อสองนะคะ 삼 หรือว่า 삼번 อันนี้คือข้อสามแล้วก็ 사 หรือว่า 사번 อันนี้คือข้อสี่นะคะ ตรงนี้เราอาจจะต้องจำให้ได้นิดนึงว่า 일 이 삼 사 ก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วก็ข้อสี่นะคะ เมื่อเราจำตัวเลือกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ได้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของข้อสอบ part นี้กันเลยนะคะ ข้อสอบ part นี้จะถามว่า 이것은 무엇입니까 이것 ตัวนี้นะคะ แปลว่าสิ่งนี้ 무엇 คำนี้นะคะ แปลว่าอะไร แล้วก็ 입니까 นะคะ มาจากตัวนี้มาจาก 이다 นะคะคำศัพท์ตัวนี้แปลว่าเป็น แปลว่าคือ เพราะฉะนั้น 이것은 무엇입니까 แปลโดยรวมก็คือ สิ่งนี้คืออะไร แปลโดยรวมว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ 이것은 무엇입니까 เมื่อโจทย์ถามแบบนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์มีให้ก็คือจะมีรูปภาพมาให้เราหนึ่งรูปนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นรูปภาพ มีรูปภาพมาให้เราหนึ่งรูป แล้วก็มีข้อหนึ่ง สอง สาม ก็สี่นะคะ โจทย์มีมาให้เราแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นโจทย์จะถามว่า 이것은 무엇입니까 แล้วก็ 일 ข้อหนึ่งอะไรก็ว่าไป 이 ข้อสอง 삼 ข้อสามแล้วก็ 사 ข้อสี่แล้วก็จะมีคำศัพท์ต่อไปนะคะ ตรงนี้สิ่งที่เราต้องจำให้ได้ก็คือคำศัพท์สิ่งของนั่นเองนะคะ ว่าโจทย์เนี่ยพูดว่าอะไรแล้วก็ฟังสิ่งที่โจทย์พูดอ่ะข้อหนึ่งเนี่ยคืออะไรข้อสองคืออะไรข้อสามคืออะไร แล้วก็ข้อสี่คืออะไร แล้วข้อไหนที่มันตรงกับรูปภาพที่เราเห็นตรงนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนิดนึงคำตอบนะคะ ก็โจทย์จะตอบเป็นสิ่งของแล้วก็ตามด้วยคำว่า 입니다 สิ่งของแล้วก็ตามด้วยคำว่า 입니다 입니다 คำนี้ก็มาจากคำว่า 이다 เหมือนเดิม แปลว่าเป็น หรือว่าคือนะคะ ส่วนใหญ่พวกนี้นะคะ ข้อสอบจะลงท้ายด้วย 입니다 เป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคำว่าสิงโตเนี่ย สิงโตภาษาเกาหลีคือคำว่าซาจานะคะ ซาจา ถ้าเกิดรูปนี้นะคะ เป็นสิงโตเขาก็จะบอกว่า ซาจา แล้วก็ตามด้วยคำว่า 입니다 นะคะ ซาจา 입니다 ซาจา 입니다 ต่อมานะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ คือเสื้อภาษาเกาหลีคือคำว่า อดนะคะ อด เพราะฉะนั้นเวลาที่โจทย์บอกก็จะเป็นอด แล้วก็ตามด้วยคำว่า 입니다 อด แล้วก็ตามด้วย 입니다 เวลาโจทย์พูดก็จะเป็น โอชิมิดะ นี้นะคะ พวกนี้จะตามด้วยคำว่า 입니다 แต่ว่าสิ่งที่เราต้องฟังให้ได้ก็คือคำศัพท์ที่อยู่หน้า 입니다 นะคะ อย่างเช่นอันนี้ ซาจา 입니다 โอชิมิดะ อันนี้นะคะ คำศัพท์ที่เราต้องฟังให้ออกนะคะ ก็คือตัวที่อยู่หน้า 입니다 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ลองไปทำข้อสอบกันดูนะคะ มีสองข้อค่ะ ลองไปทำกันเลยนะคะ
일 번 문제입니다.
이것은 무엇입니까?
일,
화장품입니다.
이,
옷걸이입니다.
삼,
젓가락입니다.
사.
숟가락입니다.
다시 들으십시오.
이것은 무엇입니까?
일,
화장품입니다.
이,
옷걸이입니다.
삼,
젓가락입니다.
사.
숟가락입니다. 이 번 문제입니다.
이것은 무엇입니까?
일,
사진기입니다.
이,
세탁기입니다.
삼,
전화기입니다.
사.
냉장고입니다.
다시 들으십시오.
이것은 무엇입니까?
일,
사진기입니다.
이,
세탁기입니다.
삼,
전화기입니다.
사.
냉장고입니다.
เป็นยังไงกันบ้างคะทำข้อสอบกันได้ไหม เดี๋ยวเราลองไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งถามว่า 이것은 무엇입니까 แล้วก็ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าโจทย์บอกอะไรเรานะคะ
이것은 무엇입니까?
ข้อหนึ่ง
일,
화장품입니다.
이,
옷걸이입니다.
삼,
젓가락입니다.
사.
숟가락입니다.
โจทย์บอกว่านะคะ อันดับแรกข้อหนึ่งเนี่ย 화장품입니다 화장품입니다 화장품ภาษาเกาหลีคือเครื่องสำอางนะคะ ข้อสอง 옷걸이입니다 옷걸이ก็คือไม้แขวนเสื้อ ข้อสามนะคะ 젓가락 젓가락입니다 젓가락คำนี้คือตะเกียบนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ 숟가락입니다 숟가락คือช้อน เพราะฉะนั้นจากรูปตรงนี้นะคะ รูปอันนี้ก็คือช้อน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่ค่ะ ถูกกันไหมคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองเดี๋ยวไปดูสิ่งที่โจทย์บอกกันก่อนนะคะ
이것은 무엇입니까?
สิ่งนี้คืออะไร
일,
사진기입니다.
사진기
이,
세탁기입니다.
세탁기
삼,
전화기입니다.
전화기
사.
냉장고입니다.
냉장고 อ่ะเราลองมาดูนะคะ 사진기 사진기คำนี้คือกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปนะคะ เซทากิ เซทากิคือเครื่องซักผ้าค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสาม ชอนฮากิ ชอนฮากิ อันนี้คือโทรศัพท์นะคะ เครื่องโทรศัพท์ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เน่งจังกุ เน่งจังกุคือตู้เย็น ก็จะมีแบบนี้นะคะ ซาจิงกิ อิมิดะ เซทากิ อิมิดะ ชอนฮากิ อิมิดะ แล้วก็เน่งจังกุ อิมิดะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในรูปภาพคือเครื่องโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามค่ะ เป็นไงถูกกันไหมคะ ถ้าเราจำคำศัพท์มาแล้วเจอรูปภาพที่เราไม่รู้เนี่ย เรายังสามารถใช้การตัดตัวเลือกออกไปได้นะคะ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนท่องคำศัพท์สิ่งของกันเยอะๆนิดนึงนะคะ อาจารย์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวเพื่อสอบ อี พี เอส TOPIK นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ